ก็ครับยินดีต้อนรับสู่ช่องประชาธิเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีมารีวิวเกม FIFA สองพันสิบสี่ mod FIFA สองพันยี่สิบสามเองนะครับผม ก็เข้ามาเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะ เราจะมาสอนเล่นนะครับ ใครที่อยากจะเล่นเข้ามาตรงนี้นะ อันนี้คือเป็นโหมด อันนี้โหมดอะไรนะ อันนี้เราต้องเลือกนะครับผมจะเล่นตัวอะไรทีมเลยนะ เดี๋ยวกด play ให้ดูนะครับ อันนี้คือโหมดยิงจุดโทษนะจะลองยิงจุดโทษให้ดูนะ ผมจะเล่นเป็นทีม นี่ก็ได้มันอยู่ได้ ทีมผมจะเอาเป็น เชลซีแล้วกันนะทุกคน โอเค เปิดเลย อันนี้เปิดปิดกันได้นะ นะ มันไม่ต้องกดเปิดครับผมที่จะสามารถดู โอเค กดติ๊กถูกนะ มีเสื้ออยู่สามสีนะมัน ก็มีสามสีเหมือนกันนะ มันจะสีนี้มันจะมันอยู่สีนี้นะ โอเคครับสามารถปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้นะ มีประมาณนี้นะผมจะเอามาร์ติเนสลงแทนแม็กไว้นะ แล้วก็ เอาบูโน่นะ เอาบูโน่มาแทนแม็กทูมินีนะครับ โอเค นี่เป็นโค้ดนะ ถ้าสมมติถ้าจะเล่นเทนฮากก็สามารถปรับเป็นเทนฮากได้นะ คือจะมันมี ค่อนข้างเยอะเนี่ยมูตินโญ่อะไรพวกนี้มีนะ ผมจะเล่นของแผนของมูตินโญ่นะ เราก็รอแป๊บนึงครับ เอาตรงนี้ นี่เป็น อะไร รายชื่อคนที่จะยิงนะ
Down to ten kicks for the ball, at least
โอเค
It's time for the penalty shootout.
ครับโรนลโดยิงนะ ยิง เรียบร้อยครับไม่เหลือ
You ever took a guess and guessed wrong?
ดี เค อาร์
You see the goalie going the wrong way.
โอ้ยไม่ทันว่ะ
The keeper got a touch of that, you know.
มาเมนดี้ อุ้ยโอ้ติดเซฟครับ ซันโชยิงติดเซฟครับ อ้าวเรียบร้อยครับเรือตรงกลางไม่ขยับ เคม ดูแรดฟอร์ดนะ ไม่เข้าครับ
The keeper trying to put him off.
เรียบร้อย นิ่มๆเลยเนี่ยแพ้ครับเรียบร้อย
It doesn't take a lot of working out now. If he misses this one, it's
นี่ยังได้อยู่ครับทุกคน
be decisive.
ขอแค่เซฟลูกนี้ได้นะ
It comes down to the next kick of the ball. If he scores, they win it.
เอ้า
It's all
แพ้ครับ
And is there a worse way to lose a football
โอเคครับแพ้เฉย เดี๋ยว rematch ให้ดู เอาใหม่เอาใหม่
Well, you can practice penalties all you like, but there are no rehearsals for this
มา โรนัลโดยิงครับ ไม่เหลือบอกแล้ว ขวาไม่เหลือครับ
Got the right temperament for a penalty taker.
ยิงขวาไม่เหลือบอกเลย
And he's put it
โหยิงอย่างนี้ไม่ต้องยิงหรอกครับ
Look at him, he's distraught. Well, that ball is still rising, let me tell
ยิงมาเรียบร้อยสามเหลี่ยมด้วย บอกเลยซันโชโคตรโหด
No chance for that one.
<laughs> พุ่งก่อนนะ เดแคพุ่งก่อนไปแล้วครับล่าสุด
Score after that penalty.
เรียบร้อยครับ
Very nicely taken.
ไม่ทันว่ะทุกคน
Two then after that penalty, and it's still close.
ไม่ทันว่ะ อุ้ยติดเซฟอ่ะเหี้ย แย่แล้วแย่แล้ว เฮ้ยเซฟได้ว่ะติดเซฟว่ะ ติดเซฟว่ะเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ คาเซมิโร่เรียบร้อยครับชนะครับ
Away, and he has won it for them. It's the stuff of dreams.
ที่ดูท่าดีใจครับ
To go through penalty shootouts, but I admire those players. Thanks for being with us.